สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะขามสมนะครับผม มื้อนี้ก็ผมกับสิพาทุกคนพามาเฮ็ดบั้งไฟกระป๋องกาแฟนะครับผม ปีที่แล้วนี่ผมได้เฮ็ดลองเบิ่งแล้วก็ถือว่าขึ้น แต่ก็บ่ขึ้น จังได๋ ปีที่แล้วนี่ผมได้เฮ็ดแล้วนะครับผม บั้งไฟกระป๋องกาแฟนะครับผม ก็ไปเบิ่งได้ในบ้าน ก็ไปเบิ่งได้ในช่องมะขามเปียกนะครับผมนะ ผมบ่ได้ลงช่องมะขามส้มเนาะ คือถามว่ามันขึ้นบ่ กะมันสุอ่ะ มันบ่ค่อยขึ้นปานใดครับผม มันก็ถามว่ามันขึ้นบ่ มันก็ขึ้นครับผม แต่มันสุก่อนนะครับผมนะ ก็เลยปีนี้ก็อยากสิมาแก้มือใหม่นะครับผมนะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง ปีนี้ผมก็ได้เฮ็ดมือเกือบสิเบิดแล้วนะครับผมนะ มือมันเหลือน้อยนึงนะครับผมนะ ผมก็เลยสิมาเฮ็ดบั้งไฟกระป๋องกาแฟนะครับผมนะ โอเคนะครับ มาเบิ่งวิธีกันเลยครับผมว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับผมนะ ปีนี้ผมสิบ่ได้เฮ็ดเหมือนปีกายนะครับผมนะ ปีนี้ผมสิทำการทุบเอานะครับผมนะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับผมว่ามันสิเป็นแบบใดนะครับผมนะ สำหรับปีนี้เนาะ มือมันเหลือนะครับผมนะ ก็เหลือจากการเฮ็ดบั้งไฟโบกนะครับผม ก็เลยสิเอามาเฮ็ดบั้งไฟกระป๋องกาแฟนะครับผมนะ สิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับผมคือกระป๋องกาแฟเนาะ นี่เป็นแบบนี้เลยครับ ส่วนนี่เป็นมือที่เหลือจากการเฮ็ดบั้งไฟโบกนะครับผมนะ ผมก็เลยสิเอามาเฮ็ดบั้งไฟกระป๋องกาแฟนะครับผม คลิปนี้ก็น่าสิเป็นคลิปสุดท้ายของบั้งไฟแล้วนะครับผมนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดวิธี เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยครับผมว่าสิเป็นแบบใดนะ ไปเฮ็ดกันเลยครับ ไป วิธีการเฮ็ดบั้งไฟกระป๋องกาแฟของผมนะครับผม ผมสิบ่ทำการเจาะ ผมสิบ่ทำการแกะอันนี้ออกนะครับผม ผมสิเฮ็ดแบบนี้เลย และเอามืองัดลงไปใส่นี่เลยครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นแบบใดนะครับผม แล้วพอเฮาเอามือลงไปเสร็จปุ๊บ เฮาก็สิเอาหยังก็ได้ครับ มาทุบให้มันแน่นนะครับผมนะ แล้วเฮาก็จั่งเจาะรูลงไปนะครับผม บ่ต้องเจาะก็ได้หรอกมั้ง เอาดินนะครับผม ดินอัดลงไปใส่นำนะครับผม เพื่อให้เป็นเถียดเนาะ แล้วเฮาก็จั่งเอาหาไม้มาติดเนาะ อันดับแรกผมสิเอามือนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปในนี่นะ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ บางเทื่อผมก็อาจสิเจาะท้ายนะครับผมนะ เจาะท้ายตรงนี้เนาะ อาจจะเป็นไอเดียที่ดีนะครับผม และตรงนี้เป็นหัวเนาะ หาหยังมาปิดไว้ อันนี้ก็ไอเดียดีคือกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่มือกันก่อนครับผม เฮาจั่งหาวิธีเฮ็ดกันว่าเฮาสิเอาบั้งไฟปากกระป๋องกาแฟนี่ขึ้นได้จั่งใดนะครับผมนะ โอเคเนาะ ผมอาจสิมองบ่เห็นดอกว่ามันตรงใดมันอันนั้น ก็อัดลงไปครับ ให้มันรู้สึกว่าแข็งๆ จักหน่อยครับ เบิดแล้วครับผม สำหรับมือเนาะ นี่ครับ เบิดแล้วครับ ได้ประมาณ ได้หลายอยู่ครับ เหลืออยู่ข้อหนึ่งครับผมนี่ ได้หลายอยู่ครับผมนี่ นี่เกือบเต็มครับ เกือบเต็ม ได้เกือบเหลืออยู่ข้อหนึ่งครับผมนี่ นี่นะครับผม ดินปลวก ผมก็สิใส่เทิงหัวนะครับผมนะ มันจั่งแข็งดีครับ ดินปลวกเนาะ มาใส่กันเลย โอเคครับ ผมคิดว่าผมสิหาหยังมาปิดตรงนี้ไว้นะครับผม โดยการใส่นี่เลย เอามาปิดนะครับผม ปิดตรงนี้ไว้ ไอ้ขี้แม่งเจ๋งจ้าด ปิดตรงนี้ไว้นะครับผม เดี๋ยวหาอยู่ เดี๋ยวผมสิตัดก่อนนะครับผม เนี่ย หรือว่าแบบนี้วะ แบบนี้ก็ดี เย้ย สิทากาวครับ ทากาว ทากาวจักหน่อย นี่ ปึ๊บ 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 นี่ โอ้ย ติดมือ โอ้โหย แน่นบ่มึง เฮ้ย เดี๋ยวผมสิเจาะท้ายแล้วกันเนาะ ผมสิบ่เจาะหัวแหละ โคตรแน่น เนี่ย เฮ้ย หวานเจี๊ยบ ตีขอบ แบบนี้เลยครับ <laughs> อันนี้คือหัวเด้อ จำไว้นะครับ ตรงนี้คือท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะตรงท้ายก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมหาวิธีเจาะก่อน เจาะลงไปเลยครับ ฮูมันน้อยโพดบ่ครับ เป็นได้ ฮูส่ำนี้พอไหวบ่ครับ หรือว่าฮูใหญ่กว่านี้ หรือว่าเฮาต้องเอาฮูใหญ่กว่านี้ครับผม เอาฮูใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ ย่านมันขึ้นบ่สุด ย่านมันแตกนำ นี่ หางก็บ่ค่อยยาวปานใดดอกครับ ตัดออกจักหน่อยครับ ตัดหางตรงนี้ออก นี่ เฮาสิได้หางส่ำนี้เลยครับ เท่าใดบ่ฮู้นี่แหละ ประมาณ 50-60 นี่แหละครับผม ไป ติดง่ายๆ ครับผม บ่ต้องหยังมากมายครับ ติดแบบนี้เลย นี่ ติดแบบนี้เลยครับ เอาผ้าเทปมาติดนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับบั้งไฟกระป๋องกาแฟ <laughs> เด้ เป็นไดนะ ก็สิเอาชนวนมาจุดตรงนี้นะครับผม เอาจะเอาชนวนมาจุดตรงนี้นะครับ ไป โอเคครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับบั้งไฟกระป๋องกาแฟนะครับผมนะ นี่เลย หน้าตาประมาณนี้นะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่หางกะสิยาวๆ แหน่จักหน่อยนะครับผม นี่ เห็นบ่ เป็นไงครับ เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งกันว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับผมนะ โอเค นี่ เอ้า เหมือนบ้องหยังบ่ฮู้นะครับผมนี่ ครับผมนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ สำหรับการเฮ็ดบั้งไฟในช่องหมากขามส้มนะครับผม แต่ผมบ่รู้ว่าผมสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังอีกนะครับผมนะ เพราะว่าช่องนี้ก็เป็นช่องเฮ็ดบั้งไฟโดยเฉพาะนะครับผมนะ ผมก็บ่อยากเฮ็ดแล้วครับผมสำหรับบั้งไฟเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ สำหรับการเฮ็ดบั้งไฟของผมเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับผมนะ ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับผมนะ ปิดท้ายปีนี้นะครับผม สำหรับบั้งไฟกระป๋องกาแฟนะครับผมนะ ไปเบิ่งกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โห คาที่ คาที่ฮะมึง ฮูมันน้อยโพดครับ ชนวนชั้นดี สังกะสีก็จนพัง เบิ่งเอาโลดเบิ่ง ดี สังกะสีจนพังครับ แฮงจะบ่แฮง เบิ่งเอาโลดผู้ เป็นได คือ นี่ครับ ย้อนหลังครับ ออกพรรษา นี่แหละครับ สำหรับบั้งไฟ นี่นะครับผม สำหรับบั้งไฟกระป๋องกาแฟ อย่างที่ทุกคนเห็น <laughs> เป็นไงครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งภาพช้านะผมนะ ว่ามันแตกยังไงนะผม ถือเป็นว่า เอาเป็นว่าย้อนหลังออกพรรษาแล้วกันครับผม เพราะว่าออกพรรษานี่ผมบ่ได้เล่นเลยครับผม สำหรับออกพรรษาเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 9 ครับผมนะ โอเคครับผม นี่ ประมาณนี้ โอ้ ค่อนข้างที่จะรันทดมากครับ สำหรับบั้งไฟ กะจะรู้ เบิ่งครับ ซากอารยธรรม เหมือนแบบว่าบั้งไฟ บั้งบอลประมาณ 10-20 ลูกนะครับผม เอามาร่วมกัน เบิ่งครับ คือมือนี่มันค่อนข้างที่จะเก่านะครับผมนะ มือค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าความชื้นหรืออีหยังต่างๆ เนี่ย มันเริ่มหายไปเบิดแล้วครับผม มันเลยแบบว่านี่ เป็นแบบนี้เลยครับ <laughs> โอเคครับผมนะ ปิดท้ายฤดูกาลด้วยดี เหมือนปีที่แล้วเลย เหมือนปีที่แล้วเลยครับผม ที่ปิดฤดูกาลแบบอลังการโคตรนะครับผมนะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับบั้งไฟกระป๋องกาแฟเนาะ ก็มาจุดถิ่มนะครับผม มาจุดมือถิ่มนะครับผมนะ เพราะว่ามือเหลือไว้มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับผมนะ โอเคครับผมนะ ใครมักกะฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามกันเลยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับผมนะ ผมบ่รู้ว่าผมสิเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังอีกนะครับผมนะ เพราะว่ากะ นั่นแหละครับผม สำหรับบั้งไฟปีนี้ของผมเนาะ บ่มีหยังมากมายครับผมนะ เบิ่งเอาโลดนะครับผม <sighs> โอเคนะครับผมนะ ปิดฤดูกาลของบั้งไฟในช่องหมากขามส่มไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมนะ ผมเริ่มบ่มั่นใจแล้วครับผมว่าผมสิเฮ็ดบั้งไฟได้อีกส่ำใดนะครับผมนะ โอเค ไว้เจอกันปีหน้า ปีหน้าผมอาจสิพาทุกคนไปเบิ่งเอาเนาะ ผมบ่อยากเฮ็ดแล้วครับผม มันอันตรายนะครับผมนะ อีกอย่างหนึ่งผมกะหาความรู้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมนะ บายครับผม ปิดฤดูกาลของบั้งไฟไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณครับ